ติดต่อรับที่ พิธีกรนะครับ ในช่วงนี้ขอเรียน
บ้านดงวายสายพ่อแก่ ดินดับน้ำซุ้ม ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะของเรณูนครวิทยานุกูลตอนนี้ทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร วงตรงกลางนะคะท่านดรนรบดินทร์นะคะ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของท่านผู้อำนวยการนะคะชัยบดินทร์สาลีพันธ์ วงสุดท้ายกับไอ้กอฟอิทธิศักดิ์นะคะ อ่าเพื่อนจะได้มาสอนอันนี้เป็นอดีตลูกศิษย์หมดเลยนะคะสุดผู้สุดคนสอนการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของชาวผู้ไทยเรณูนคร เพื่อนกันละออกมาด้วยขาเสือออกจากถ้ำขย้ำหาเหยื่อ แล้วก็ต่อด้วยท่ารำมวยโบราณ แสดงออกถึงความแข็งแรงแข็งแกร่ง หลังจากนั้นก็จะเป็นไก่เรียบเล้า เลาะเรียบไปเรื่อยๆเลือกเพื่ออะไรที่คิดว่าสวยที่สุดในวงนี้ออกมาลำ หลังจาก เจอเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะลงในท่าจระเข้ฟาดหาง อ่าตอนนี้ วงแรกนะคะเพิ่นจะลงในท่าจระเข้ฟาดหางท่านสุภาพบุรุษท่านไหนอยากจะทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่ง คือหลังลงเหยียดขาขวาไปด้านหลัง เหตุนั้นก็ยังสามารถยกขึ้นได้จะแสดงว่ายังแข็งแรงแข็งแรงอยู่เหตุนั้นก็ว่าเหยียดขาหลังไปแล้วยกที่นึงจะแสดงว่าเพิ่มสมรรถภาพนะคะสุภาพบุรุษก็ลองไปทดสอบเพิ่มนะคะ อ่าเอา หลังจากนั้น อ่า หลังจากนั้นสาวผู้ไทยเรณูนคร เพิ่นกาลมาทดสอบว่าที่นั้นแข็งแรงจริงหรือไม่ โดยทาลำหมุน ฝ่ายยิ่งยกเท้านะคะและก็สามารถเล่นท่าลำได้สามถือ ขณะที่ฝ่ายซ้ายต้องยืนยืนขาเดียวตลอดมีเขาลงเลยค่ะ เพื่อลงกระแสมาเมื่อซีดเป็นเคยผู้ไทยเรณูนครโลเล่หลายใจนี่คนผู้ไทยรับนี่คอยใดนะ ต้องรักเดียวใจเดียวนะคะ อ่า หลังจากซ่องผ้าแล้วเพื่อการละมาต่อด้วยท่าบูชายัน เป็นท่าสัญลักษณ์ ฝ่ายยิงลุกฝ่ายซ้ายกระถอย สังเกตเบื้องขาลำใกล้ชิดสนิทสนม แต่ว่าไม่ได้คิดที่เหนียวต้องโตกันนะคะ คนผู้ไทยเรณูนครยังถือผีกันอยู่ ถือมือเสมือน ที่มงอาถือมงอื่น นะคะเสเป็นหมื่นเป็นแสนเด้อค่ะพี่น้อง หลังจากบูชายันแล้ว หนุ่มผู้ไทยเรณูนคร นะคะกับสาวเมืองเลเรณูนคร เพื่อนละการละเก้วผ้าล่าสีกัน เออ สมัยตะกี้ การฟ้อนผู้ไทยเรณูนคร เข้ากับใสในงานบุญนะคะ ลูกสาวก็ได้โอกาสเจอกันค่ะ ให้รับให้รวยให้มันให้มีอ่าตอนนี้เพื่อนกันถวายพระยาแถน เรณูนครกับเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่ไม่ได้ไฟไพ่แหลงนะคะฝนตกต้องตามฤดูกาลเพราะว่าได้เข้ายังนับถือพญาแถนกันอยู่ เป็นความโชคดีของคนผู้ไทยเรณูนครนะคะได้มาอยู่เมืองเว เมืองวังอ่างคำ เมือง บ้านดงวายสายพ่อแก่ ดินดับน้ำสูง ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ อุดมสมบูรณ์ ทีนี้ก็คือเรณูนครนะคะผู้คนใจดี วางแต่อย่าลืมเด้อค่ะไปซิมข้าวปุ้นปลาแดะโน ไปซื้อเหล้าอูเหล้าไห ไปไว้พระธาตุเรนู พระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์ หลังจากถวายพระยาแถนแล้วนะคะ สาวผู้ไทยลูกผู้ไทยเพื่อกัน
ติดต่อรับที่ พิธีกรนะครับในช่วงนี้ขอเรียนเชิญไปยัง ศาสนพิธีกรได้เลยครับ
ทางนี้กับสาวผู้ไทยเดินทางนี้น่ะ
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ พิธีรำบูชาพระธาตุพนมของเรายังไม่ได้เริ่มขึ้นนะคะ ท่านจะได้รับชมชุดรำสวยๆหกชุดค่ะหลังจากพิธีการทางศาสนาเสร็จนะคะเพราะฉะนั้นท่านอย่าอย่าเพิ่งเดินทางไปไหนนะคะตอนนี้เป็นเพียงแค่พิธีอัญเชิญเครื่องบูชาพระธาตุพนมค่ะยังไม่ได้เริ่มพิธีรำบูชาพระธาตุพนมนะคะค่ะในลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญท่านอาจารย์โหรันไพโสศาสนพิธีกร เป็นผู้ดำเนินการพิธีทางศาสนา
เป็นจังหวะคนผู้ไทยเรณูนครเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะ เฮ้ย ยิ้มนะลูกเอ้ยยิ้มนะลูกปาดงามกระดักกระดออันนี้เสืออาดลาดอยู่หูคน อ่าถ้าลำสุดท้ายนะคะ ขาล่มพัดเผา ปาดคือสมงามกระดักกระดอแต่นอนเลยเนาะซัดเผินไปเสือซัดกระดอ โอ้ยสุดยอด อ้าวกราบลงไปลูกโอ้ยขอ